ใครที่ต้องการเตาแก๊สปิกนิกนะครับทาง Srirachacamp วันนี้เรามาเสนอนะครับ เตาแก๊สปิกนิก แบบใช้แก๊สซาลาเปาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุสังกะสีแข็งแรงเลยนะ แล้วก็ด้านบนนี้ครับด้านบนนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับอย่างแข็งเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ ถอดล้างไม่ได้นะให้ความสะอาดเอาผ้าเช็ดเอานะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเขาจะมีกล่องให้ด้วยนะครับ กล่องให้แบบนี้ แบบนี้เลยใส่มาด้านนี้นะครับ ใส่กับ ตัวนี้เลยนะครับ กับเตาแก๊สตัวนี้เนาะตรงนี้นะครับผมเขาจะมีกล่องพลาสติกแข็งแรงนะครับผมและจะมีคู่มือนะครับ คู่มือการ ใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับรูปแบบแบบนี้เลยเดี๋ยวผมลงรูปไปให้นะครับ ตัวนี้คู่มือการใช้งานตัวนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาไทยจะไม่มีนะครับผมเนาะตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับวัสดุแข็งแรงนะมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ผมด้านนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านพื้นตรงนี้ก็จะเป็นขานะครับ เป็นขาพับได้นะครับ พับได้แบบนี้ พับเก็บได้แล้วก็กางออกมาใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ส่วนนะครับส่วน จุดใส่แก๊สนะครับ ก็จะเป็นอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของแก๊สตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกลียวนะ เป็นเกลียวกับแก๊สซาลาเปานะครับ ถ้าลูกค้าเคยใช้แก๊สซาลาเปาพวกนี้ตรงนี้เขาจะเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวเหมือนกันนะครับ เป็นเกลียว เข้าไปนะครับ วิธีใส่นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ จะเป็นเกลียวแบบนี้ นะครับ ก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะครับ เพื่อดันแก๊สเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ตัว แก๊สซาลาเปามันก็จะลอยนะครับลอยจากพื้นนี้นะครับเนาะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ วิธี แบบนี้เลยนะครับผมวิธีใช้นะครับ วิธีใช้ก็จะเป็นตัวปิดเปิดตัวนี้ใช้กดเอานะใช้กดเอานะครับก็หมุนเปิดได้เลยนะครับเพราะเราใส่แก๊สไปละ เนี่ยฮะติดแล้วนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะใช้แรงดีนะครับ สามารถที่จะทำอาหาร หรือพวก ทำพวกเครื่องครัวนะครับทำอาหารในที่เราทำกันไปที่ปิกนิกนะครับผมได้หลาย ๆ อย่างนะครับ พวกหม้อกระทะพวกนี้ก็วางได้นะครับ สะดวกสบายนะครับผมเนาะหรือจะเอาไปต้มน้ำนะครับเอาไว้ชงกาแฟก็ได้นะครับ แบบนี้เลย นะครับนะแน่สะดวกสบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีกล่องให้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปแคมปิ้งนะครับ ตามจุดต่างๆได้เลยนะครับ ที่ลูกค้าที่จะไปทำกิจกรรมนะครับกลางแจ้งกันนะครับเนาะตัวนี้นะครับ ราคานะครับราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับ 1,890 บาทนะเขามีกล่องอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ กล่องแบบนี้ให้ด้วยนะครับผม กล่องแบบนี้ให้ด้วยแล้วครับเป็นวัสดุแข็งแรงเหมือนกันพลาสติกนะแล้วก็จะเป็น นะครับถ้าลูกค้าซื้อไปก็จะเป็นกล่องแบบนี้ให้ไปด้วยนะครับก็เอากล่องนี้ใส่ในนี้ด้านนี้ได้เลยนะครับผมราคา 1,890 บาทนะครับราคา 1,890 บาทนะครับเอามาเลือกหาอะไรกันนะครับผมทางช่องทางนะครับช่องทางสั่งซื้อนะครับก็มีหลายช่องทางนะครับ ทางเพจนะครับทางเพจของ Srirachacamp นะครับทวิตเตอร์นะครับ แล้วก็ทางอินสตาแกรมนะครับแล้วก็ ทางไลน์นะครับไลน์ก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่า @Srirachacamp นะครับผมส่วนช่องทาง TikTok นะครับช่องทาง TikTok เข้าไปทาง TikTok นะครับ โปรไฟล์เรานะครับเป็น @Srirachacamp เหมือนกันนะครับลองเข้าไปดูนะครับผมถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามสินค้าตัวอื่นนะครับก็เข้าไปหน้าโปรไฟล์ของ TikTok นะครับแล้วก็ผมจะวางลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับกดลิงก์ไลน์เข้าไปสั่งได้เลยนะครับเนาะยังไงก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเตาแก๊สปิกนิกของ Srirachacamp นะครับ ของวันนี้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ขอรีวิว วิธี การใช้งานของเตาแก๊สปิกนิกนะครับรีวิวเตาแก๊สปิกนิกไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกับสินค้าตัวใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมทาง Srirachacamp นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ